สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับวันนี้ก็แนะนำที่ เมืองปายนะครับร้านครัวอีสานจุดสกัดลาวนะฮะก็ ชื่อร้านดึงดูดใจครับนะฮะ ก็มีส้มตำนะครับสามสิบบาทนะครับราคาไม่แพงเลย อันนี้มีน่าสนใจก็คือว่าที่นี่เขามีอาหารจานเดียวครับ แล้วเป็นอาหารจานเดียวที่ผมว่า ไอเดียดีนะครับเพราะว่าผมเดินทางคนเดียวเนี่ย บางทีผมก็อยากทานอะไรอย่างเงี้ย มีอาหารในอาหารอีสานสองอย่างที่น่าสนใจมากคือน้ำตกนะครับกับลาบอีสาน เขาก็มีราดข้าวนะครับในน้ำตกราดข้าวและตับหวานราดข้าวลาบอีสานราดข้าว ข้าวผัดราดอย่างนี้นะครับให้ดู นี่ครับก็คือน้ำตกหมู นะฮะ เข้ามาราดข้าว ราคาสี่สิบบาทเท่านั้นนะครับน่าทานมากผมสั่ง ไก่มาด้วยก็ อันนี้ก็ไก่ก็จะประมาณสี่สิบบาทสี่สิบห้าบาทนะฮะ นี่ครับกับข้าวร้อนๆน้ำตกนะครับ มีร้านแบบหนึ่งที่ร้านอย่างเงี้ยที่ขายหลายที่นะครับผมว่ามันเริ่มเป็นกระแส ก็คือว่าจริงแล้วลาบอีสานเนี่ยหรือว่าน้ำตกเนี่ย มาทานข้าวสวยนี่อร่อยมาก ที่อุบลก็มีอยู่ร้านหนึ่งนะครับในห้าง ในห้างสุนีแล้วก็ ผมไปเจอที่ขอนแก่นแถวทางไปบขสปรับอากาศนะทางไปสถานีปรับอากาศ ตรงหน้าธนาคารอิสลามนะครับแถวนั้นเนี่ยกลางคืนก็จะมีเจ้าหนึ่ง ที่ขาย นี่ครับมาเจอที่เมืองปายนะฮะกับข้าวเนี่ย work ครับเดี๋ยวลองชิมดู อืม สุดยอดมากครับ ผมว่าเมนูลาบกับน้ำตกเนี่ยทานกับข้าวเนี่ย มัน work นะครับ ถ้าใครเจอก็ ลองทานดูนะครับ ไม่จำเป็นต้องทานกับข้าวเหนียวอย่างเดียวอันนี้ทานกับข้าวเปล่า ก็ work สุดๆผมว่า กลิ่นและรสของข้าวคั่วเนี่ยมันเข้ากับข้าวสวยร้อนๆได้ ครับ ก็อยู่ที่ร้านจุดสกัดลาวนะครับทางไปสนามบินเมืองปาย นะครับ จากแยกปลายหนาวมา
ตำไทยไข่เค็มเผ็ดไหมคะ
เอาเผ็ดมากๆครับ
เผ็ดมากๆ
ครับ เขาถามว่าตำไทยไข่เค็มเผ็ดไหมผมบอกเอาเผ็ดมากๆครับ ก็ถ้าตำไทยไข่เค็มนี่ก็จะสี่สิบบาทนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับผม สวัสดีครับ